สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแนวทางนำโชคนะครับ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อในการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีเช้าวันอาทิตย์ที่ 20 สิงหาคม 2566 มาดูแนวทางมาดูข้อมูลกันต่อครับทุกท่าน แนวทางแรกจะเป็นแนวทางสายทหารวิ่งรูปแบบนี้ สูตรของอาจารย์ได้เลข 8 นะครับ วิ่ง 8 มาลุ้นกันทุกท่าน 8 จะมาไหม โชคดีจงเป็นของท่าน วันที่ก็จะอยู่ในส่วนด้านบนครับ 1/9 2566 ผมได้มา 2 ใบนะครับ อีกใบหนึ่งก็คือรูปแบบนี้ 1/9 2566 สูตรนี้ก็ได้เลข 8 ทุกท่านวิ่ง 8 จัดไปครับ แนวทางสายทหารวิ่ง ได้มา 2 ใบ เลข 8 ตรงกัน 8 จะมาไหมครับท่านผู้ชมไปเก่งกันดูเนาะ ถัดมาครับจะเป็นแนวทางวิ่งบนล่าง เลขวิ่ง 2 ตัวของแอดเกษตรนาย่านะครับอนุมราชเทวี สูตรของอาจารย์ได้ 3 กับ 8 ทุกท่านวิ่งบนล่าง ไปเก่งกันดูตัวไหนจะไปบนตัวไหนจะลงล่าง 1 กย 2566 ต่อมาก็จะเป็นแนวทางของแอดชรดานะครับ อาจารย์ก็จะมีเลขเด่นมาให้ 3 ตัวทุกท่าน งวดที่ผ่านมาก็คือใบฝั่งทางซ้าย แนวทางของอาจารย์นั้นมีเลข 7 7 ก็เข้าทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับทุกท่าน 7 8 2 6 7 งวดใหม่อาจารย์ให้มาแล้วก็คือใบฝั่งทางขวา 1/9 2566 ตัวเลขที่อาจารย์ให้มาเป็นแนวทางก็มี 6 2 1 ทุกท่าน 6 2 1 สัญจรสระบุรีครับ ตามนี้ทุกท่านแนวทางของแอดชรดา ใบเต็มก็จะประมาณนี้ครับ 621 ต่อมาจะเป็นแนวทางเด่นบนเลขเด่น 3 ตัวของแอดเกษมรูปแบบนี้ งวดที่ผ่านมาแนวทางของอาจารย์ก็เข้านะครับ สูตรของอาจารย์ได้ 6 8 3 มี 8 เข้าหลัก 10 หวยออก 7 8 2 สูตรนี้ของอาจารย์เดินติดต่อกันมาแล้ว 2 งวด งวดใหม่ก็คือใบฝั่งทางขวา 1/9 2566 สูตรของอาจารย์ได้ 138 ทุกท่าน 138 จัดไปครับ ใครตามสูตรไหนของอาจารย์ก็แคปหน้าจอเอาเนาะ แนวทางเด่นบนของอาจารย์เกษม ถัดมาครับจะเป็นแนวทางเด่นบนเลขเด่น3ตัวของแอดมุก งวดที่ผ่านมาแนวทางของอาจารย์มีเลข8นะครับเข้า10งวดก่อนหน้าเข้า2ตัว งวดใหม่คือใบฝั่งทางขวานะครับสัญจรสระบุรี สูตรของอาจารย์ได้5 6 8ทุกท่าน จัดไปครับเด่นบนเลขเด่น3ตัวของแอดมุก สูตรของอาจารย์ได้5 6 8วันที่อยู่ด้านบนทุกท่าน ต่อมาจะเป็นแนวทางเด่นบนเลขเด่น3ตัวรูปแบบนี้ของแอดละเด่นใครถามหาใครรอแนวทางของอาจารย์ มาแล้วนะครับงวดที่ผ่านมาแนวทางของอาจารย์นั้นเข้า2ตัวเลยทุกท่าน มี7กับ8นะครับเข้า100กับเข้า10งวดใหม่ สูตรของอาจารย์ได้2 3 4ทุกท่าน2 3 4ตามนี้ครับได้มารูปแบบนี้เนาะ ใครรอแคปหน้าจอเอานะครับเด่นบนเลขเด่น3ตัว ต่อมาก็จะเป็นแนวทางหลัก10บนเลขเด่น3ตัวของอาจารย์ทุกท่าน งวดที่ผ่านมามีเลข8ครับเข้า10แถมหลักร้อยมาด้วยก็คือเลข7นะครับ งวดใหม่คือใบฝั่งทางขวา สูตรหลัก10บนของอาจารย์ได้2 3 4นะครับ2 3 4ใครถามหา มาแล้วนะครับวันที่ก็จะอยู่ด้านบน 1/9 2566 ไปเก็งกันดูครับตัวไหนจะมาหลัก10บน ต่อมาก็จะเป็นแนวทางเด่นบนปี66ครับ110หน่วยเลขเด่น4ตัวของแอดจิรนันท์ งวดที่ผ่านมาแนวทางของอาจารย์มีเลข7เข้า100นะครับ แล้วก็ลงไปล่างด้วยทุกท่าน6 7ลงไปทั้งคู่เลยเนาะ งวดก่อนก็จะประมาณนี้ งวดใหม่สูตรของอาจารย์ได้ ขออภัย6 7 8 9ทุกท่าน ตามนี้ครับ6 7 8 9เก่งได้หมดเลยนะครับทั้งบนทั้งล่าง แนวทางของอาจารย์สามารถไปได้หมดเลยเนาะ แนวทางของแอดจิรนันท์ ต่อมาก็จะเป็นแนวทางเด่นบนรูปแบบนี้ของอาจารย์วันชัย งวดที่ผ่านมาแนวทางของอาจารย์มีเลข7นะครับ เลข7ก็เข้าตำแหน่งหลักร้อย งวดใหม่ก็คือใบฝั่งทางขวาทุกท่าน เด่นบนของอาจารย์ได้5ตัวนะครับงวดใหม่ได้1 2 3 4 8นะครับ ตามนี้ทุกท่าน1 2 3 4 8ใครตามสูตรไหนของอาจารย์ก็แคปหน้าจอเอาเนาะ ใบนี้เป็นข้อมูลเด่นบน ถัดมาครับยังอยู่กันที่แนวทางของอาจารย์วันชัย ใบนี้เป็นข้อมูล110หน่วยบนทุกท่าน หลักร้อยของอาจารย์ได้เลขเด่น6ตัว ก็จะมี0 2 6 4 7 3หลัก10ของอาจารย์ได้7 8 0 3 2 1หลักหน่วยบนของอาจารย์ได้8 1 7 5 6 9วันที่อยู่ด้านล่างทุกท่าน 1/9 2566 ตามนี้ครับ110หน่วยบนของอาจารย์ ยังอยู่กันที่แนวทางของอาจารย์วันชัยนะครับใบนี้เป็นข้อมูลเด่นล่าง งวดที่ผ่านมาเด่นล่างของอาจารย์มีเลข6ทุกท่าน4งวดหลังสุดเข้าทั้งหมดนะครับ งวดใหม่ก็คือใบฝั่งทางขวา 1/9 2566 เด่นล่างของอาจารย์ได้4589ทุกท่าน4589มาลุ้นกันครับตัวไหนจะมา แนวทางของอาจารย์วันชัยทุกท่าน อีกใบหนึ่งของอาจารย์ครับใบนี้ เด่นล่างของอาจารย์ได้เลขเด่น2ตัวก็คือ5กับ6ทุกท่าน5กับ6แนวทางของอาจารย์ครับ ต่อมาก็จะเป็นแนวทางเลขมาบน 90% เลขเด่น3ตัวของแอดกรมเกตนุช งวดที่ผ่านมาแนวทางของอาจารย์นั้นมีเลข2เลข2ก็เข้าตำแหน่งหลักหน่วยบนเนาะทุกท่าน หวยออก782 5งวดหลังสุดเข้าทั้งหมดนะครับงวดใหม่ก็คือใบด้านบนฝั่งทางซ้าย สูตรของอาจารย์ได้129ทุกท่าน เลขมาบน 90% สูตรของอาจารย์ได้129นะครับ แนวทางของแอดกรม ต่อมาครับใบนี้เป็นแนวทางบนนอนมาเลขเด่น3ตัวของแอดตีน้อย งวดที่ผ่านมาสูตรของอาจารย์มีเลข8นะครับ8เข้าตำแหน่งหลัก10สถิติเข้ามาเพียบเลยทุกท่าน งวดใหม่อาจารย์ให้มาแล้วก็คือใบด้านบนฝั่งทางขวา 1/9 2566 สูตรของอาจารย์ได้123ทุกท่าน123จัดไปครับแนวทางบนนอนมาของแอดตีน้อย งวดประจำวันที่1กันยา66เนาะ ถัดมาครับอัปเดตแนวทางของแอดยืนใบเขียวสักนิดหนึ่งรวมให้นะครับ ข้อมูลวิ่งล่างทุกท่านลงไปให้แล้วก่อนหน้านั้น เพิ่มเติมก็จะเป็นแนวทาง110หน่วยบนครับ หลักร้อยของอาจารย์งวดที่ผ่านมาเข้าอยู่นะครับทุกท่าน สูตรของอาจารย์นั้นมีเลข7อยู่ตรงนี้ งวดใหม่ได้เลขเด่น2ตัวนะครับก็คือ1กับ4หลัก10ของอาจารย์ได้348ทุกท่าน348หลักหน่วยบนของอาจารย์ได้348นะครับ348 348ทั้ง10ทั้งหน่วยเลยทุกท่าน ด้านล่างก็จะเป็นข้อมูล2ตัวล่าง ใบนี้ลงไปแล้วนะครับเพิ่มเติม ก็จะเป็นแนวทาง2ตัวบนชุดเดียวของอาจารย์ได้38ครับ ชุด3ตัวของอาจารย์ตรงนี้ให้มา3ชุด1 3 8 4 3 8 9 3 8ชุดเดียวชุดเน้นของอาจารย์ก็คือ138ทุกท่าน ตามนี้ครับอัปเดตอีกครั้งหนึ่งสำหรับข้อมูลของแอดยืนใบเขียวมีทั้งวิ่ง110หน่วยแล้วก็เลขชุด ถัดมาจะเป็นแนวทางเด่นรสนบนเลขเด่น3ตัวของอาจารย์คนโคราช งวดที่ผ่านมาแนวทางของอาจารย์เข้า2ตัวนะครับมี8เข้า10มี2เข้าหน่วย งวดใหม่คือใบฝั่งทางขวา 1/9 2566 สูตรของอาจารย์ได้912ทุกท่าน912ไปเก่งไปลุ้นกันครับตัวไหนจะมา วิน สำหรับข้อมูลเด่นรสนบนของอาจารย์ อีกข้อมูลหนึ่งของอาจารย์ก็จะเป็นแนวทาง10หน่วยบนเลขเด่น4ตัวพื้นหลังมังกรทอง งวดที่ผ่านมาสูตรของอาจารย์หลุดนะครับสำหรับสูตรนี้ งวดใหม่มาลุ้นกันทุกท่าน จะกลับมาเดินต่อไหม สูตรของอาจารย์ได้6 7 8 9ทุกท่าน6 7 8 9ใครตามสูตรนี้ แคปหน้าจอเอานะครับ ถัดมาจะเป็นแนวทาง10หน่วยบนเลขเด่น4ตัวของแอสซักเดตนิว งวดที่ผ่านมาแนวทางของอาจารย์มีเลข8เข้าตำแหน่งหลัก10นะครับแถมหลักร้อยมาด้วย งวดใหม่ก็คือใบฝั่งทางขวาทุกท่าน 1/9 2566 สูตร10หน่วยบนของอาจารย์งวดใหม่ได้2 3 4 5นะครับ2 3 4 5ตามนี้ ต่อมาก็จะเป็นอีกสูตรหนึ่งนะครับทุกท่าน สูตรนี้ 10 หน่วยบนเด่นเลขคู่ งวดที่ผ่านมาลงให้งวดแรกนะครับ แนวทางของอาจารย์ก็เข้าอยู่ทุกท่านมีเลข 8 งวดใหม่ของอาจารย์ก็คือใบฝั่งทางขวา 10 หน่วยบนเด่นเลขคู่ของอาจารย์ได้ 2 4 ขออภัย 2680 นะครับทุกท่าน 2680 2 สูตรของอาจารย์นะครับสนบนแล้วก็สนบนเด่นเลขคู่ ตามนี้แนวทางของแอดนิว ถัดมาครับจะเป็นแนวทางเด่นล่าง V1 รูปภาพมังคุดงวดที่ผ่านมาสูตรของอาจารย์กลับมาเข้าต่อนะครับ มีเลข 7 เข้าตำแหน่งหลักหน่วย แนวทางของแอดลัดเกตแก้วสิริ งวดใหม่อาจารย์ให้มาแล้วครับ คือใบฝั่งทางขวา เด่นล่างของอาจารย์บอกว่าชุดมังคุดนะครับ สูตรของอาจารย์ได้ 0359 ทุกท่าน 0359 ใครตามสูตรไหนก็แคปหน้าจอเอาเนาะ ใบนี้เด่นล่างรูปภาพมังคุด ใบเต็มก็จะประมาณนี้ทุกท่าน 1/9 2566 ต่อมาก็จะเป็นแนวทางเด่นล่าง V2 รูปภาพทุเรียน งวดที่ผ่านมาสูตรนี้ของอาจารย์ก็เข้านะครับ มีเลข 7 เข้าตำแหน่งหลักหน่วย งวดใหม่ก็คือใบด้านบนครับ 1/9 2566 เด่นล่างอาจารย์บอกว่าชุดทุเรียนนะครับ เลขเด่นของอาจารย์ได้ 1348 ทุกท่าน 1348 ตามนี้ครับแนวทางของแอดรัฐเกตแก้วสิริ วันที่อยู่ตรงนี้ ต่อมาก็จะเป็นแนวทางของแอดชนะพลครับ ใบนี้เป็นข้อมูลเลขไม่น่ามาบนทุกท่าน เลขไม่น่ามาบน 1 กย 2566 สูตรของอาจารย์ได้เลข 2 นะครับ ได้เลข 2 สำหรับงวดที่ผ่านมาดับหลุดนะครับ งวดใหม่ก็คือใบนี้ ก็จะประมาณนี้ครับทุกท่านแนวทางของอาจารย์ทั้งหมด ขอขอบพระคุณอาจารย์เจ้าของข้อมูลทุกๆข้อมูลเลยครับ